การปาฐกถาพิเศษ ของนายทักษิณชินวัตร ในงานเสวนาปลดล็อก อนาคตประเทศไทย สู่วิกฤตโลก Unlocking Thailand's Future ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ผมในฐานะ ผู้สังเกตการทางการเมือง และนักวิเคราะห์ สถานการณ์ทางการเมือง ได้ติดตามเนื้อหา ที่นายทักษิณได้ ปาฐกถา และก็ใช้สิทธิ์ในฐานะ พลเมืองไทยคนหนึ่ง โต้แย้ง แล้วก็ตอบคำถาม ของนายทักษิณ ที่ได้ปาฐกถาไว้ เป็นข้อๆดังนี้ครับ หนึ่ง นายทักษิณยืนยันว่านางสาวแพทองธารชินวัตร ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และนายทักษิณเองจะรับบทบาทเป็นเสมียนประเทศ คอยเก็บปัญหาจากประชาชน แล้วส่งต่อให้รัฐบาล ในประเด็นนี้ นายทักษิณมีความเชื่อมั่น ว่านางสาวแพทองธารจะไปต่อได้ ถ้าหากว่าดิว ของนายทักษิณกับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมสามารถดิวต่อไปได้ ก็มีโอกาส ที่ทำให้ นางสาวแพทองธารอยู่ในตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีต่อไป ส่วนการทำหน้าที่เสมียนประเทศ ของนายทักษิณ ไม่จำเป็นต้องประกาศเพราะที่เป็นที่รู้กันอยู่ว่า นายทักษิณเอง คือเจ้าของ รัฐบาลชุดนี้ และรัฐบาลชุดนี้ดำเนินงาน ดำเนินนโยบายบริหารประเทศ ก็ภายใต้การชี้นำ ของนายทักษิณทั้งสิ้น จึงไม่จำเป็นต้องออกตัวว่าจะเป็นเสมียนของประเทศ แล้วจะเก็บข้อมูล เสนอไปยังรัฐบาล สอง นายทักษิณเรียกร้องความสามัคคี ลดความขัดแย้งในสังคม บอกว่าประเทศไทยต้องหยุดทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นกรณีนางสาวแพทองธาร ถูกพักงานด้วยเรื่องเฮงซวย ก็ต้องเรียนว่าการที่นางสาวแพทองธารถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็เป็นเพราะ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง ในกรณีคลิปหลุด ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อธิปไตยของชาติ ไม่ใช่เรื่องเฮงซวยตามที่นาย ทักษิณเข้าใจ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ อยากให้นายทักษิณได้ เข้าใจด้วยว่า ทุกอย่างเป็นไปตามกติกา และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ไม่มีใครกลั่นแกล้ง ไม่มีใคร รังแก นางสาวแพทองธาร สาม นายทักษิณกล่าวกล่าวหาเรื่องที่เกิดขึ้นกับกัมพูชา บอกว่าผมแปลกใจผู้นำกัมพูชา ร้ายแจทำจะตาย แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน ในประเด็นนี้ ไม่มี ใครเข้าข้าง สมเด็จฮุนเซน แต่ทุกคน ไตร่ตรองและก็พิจารณา ว่าข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนพูดเป็นอย่างไร นายทักษิณกล่าวหา ว่า สมเด็จฮุนเซน ร้ายแจธรรม ก็ต้องถามกลับไปยังนายทักษิณว่าถ้า สมเด็จฮุนเซนร้ายแจธรรมตามที่ถูกนายทักษิณกล่าวหา เป็นคนไม่ดี แต่ทำไมนายทักษิณคบกับ สมเด็จฮุนเซนมาเป็นเวลายาวนานถึงสามสิบปี สี่ นายทักษิณบอกว่า งงว่าทำไมคนไทยไม่รักกัน ทั้งทั้งที่เป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิด ไม่มีผู้นำ ที่ไหนในโลกเขาทำกัน แต่เรากลับเชื่อมั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคที่เพิ่งหลุดจากรัฐบาลก็กลับมามองว่า เป็นการขายชาติ เลยไม่รู้ว่าตกลงเขาเป็นเขมรหรือเป็นไทย ไม่แน่ใจ การที่นายทักษิณเรียกร้อง ให้คนไทยรักกัน โดยปกติ คนไทยทุกคน รักกันอยู่แล้ว นายทักษิณต่างหาก ที่มีพฤติกรรม ไม่รักคนไทย ซึ่งเห็นจากการยืนยันของสมเด็จฮุนเซน ว่านายทักษิณทรยศต่อชาติ ทรยศต่อคนไทย ได้นำเอกสารลับในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ ไปให้สมเด็จฮุนเซน กรณี งดการสนับสนุนเงินสร้างถนนทางหลวงหมายเลขหกสิบแปด ถ้าหากนายทักษิณรักคนไทยจริงตามที่ ยืนยันมา การนำเอาเอกสารของประเทศ ความลับของประเทศไปให้กับ คนอื่น คนชาติอื่น ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ก็ตั้งคำถามกลับไปยังนายทักษิณว่าพฤติกรรมแบบนี้ รักประเทศไทยรักคนไทยหรือไม่ครับ ห้า เมื่อถูกถามว่าการกลับประเทศไทยมีดีลลับหรือไม่ นายทักษิณ ได้ตอบยืนยันว่าไม่มี ดีลลับแต่อย่างใด ซึ่งถ้าดูท่าทางการตอบ คำถามนี้ ของนายทักษิณแล้วเข้าใจได้ว่า นายทักษิณรู้สึกอึดอัด และก็ไม่รู้จะตอบคำถามนี้อย่างไร อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ในที่สุดก็ยืนยันว่า ไม่มีดีลลับ ทั้งทั้งที่ คนไทยทั้งประเทศเชื่อว่า มีดีลลับ ถ้าไม่มีดีลลับ นายทักษิณก็จะไม่สามารถกลับประเทศไทยแบบเท่ๆได้ หก มีการตั้งคำถาม นายทักษิณเรื่องเกี่ยวกับการเข้ามามีบทบาททางการเมือง ว่าด้วยเหตุผลใด นายทักษิณก็ตอบว่า เหตุที่มีบทบาททางการเมืองก็เพราะพระบรมราชโองการอภัยลดโทษ ที่ต้องใส่เกล้า จะอยู่เฉยๆไม่สนใจบ้านเมือง เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง การยกเหตุผลนี้ขึ้นมาอธิบายของนายทักษิณ เราก็จะเห็นหลายครั้ง ที่นายทักษิณขึ้นเวทีใดก็ตามเมื่อพูดถึง พระบรมราชโองการอภัยลดโทษ นายทักษิณก็จะแอบอ้าง เรื่องสถาบันเบื้องสูง มา อธิบายว่าตัวเองต้องทำงาน รับใช้หรือถวาย สถาบัน และก็ อ้างถึงพระบรมราชโองการพระราชทานอภัยลดโทษทุกครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ บังควรเป็นอย่างยิ่ง จากทั้งหมดหกประเด็นนี้ ที่นายทักษิณได้กล่าวอ้าง บนเวทีปาฐกถา ซึ่งทำให้ หลายคน รู้สึกไม่สบายใจ และรู้สึกอยากจะตั้งคำถามกลับไปยังนายทักษิณ ผมจึงถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนของผู้ที่สงสัย ใน การปาฐกถาและคำตอบของนายทักษิณ มาอธิบาย เป็นข้อๆ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้นครับ